สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงกันนะคะ สูตรอยู่ในวิดีโอนี้แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่แป้งลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ คนส่วนผสมแป้งกับไก่ให้เข้ากันนะคะ พอคลุกแป้งกับไก่เข้ากันแล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยค่ะ เปิดไฟแรงนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไก่ลงไปแล้วแยกชิ้นไก่ให้ออกจากกันนะคะ อย่าให้ติดกันค่ะ พอใส่ไก่หมดแล้วนะคะ ลดไฟลงมาเป็นไฟกลางค่ะ ทอดไก่ให้เหลืองกรอบนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ ตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วค่ะ ตักออกใส่ถ้วยเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดไฟอ่อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดกระเทียมนิดนึงนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ใส่พริกสีลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดค่ะ ขั้นตอนทำซอสผัดกับไก่นะคะ ใช้เวลา สองนาทีครึ่งค่ะ เปลี่ยนจากไฟอ่อนนะคะ เป็นอ่อนมากๆเลยนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ผัดส่วนผสมซอสให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่ไก่ที่ทอดสุกแล้วลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดค่ะ ผัดส่วนผสมไก่กับซอสให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วใส่ต้นหอมลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงก็เสร็จแล้วนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงขั้นตอนก็ง่ายไม่ยุ่งยากและอร่อยด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงทั้งสวยทั้งน่ารับประทานนะคะ หวังว่าทุกๆท่านคงชอบนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ